บอสพอลขนทรัพย์สินซุกห้องเช่าก่อนถูกจับ ดีเอสไอบุกยึดทรัพย์พบ Richard Mille สองเรือน มูลค่ากว่า สามสิบสาม ล้าน รวมถึงของมีค่าหลายรายการ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สื่อมวลชนรายงานว่าเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดีเอสไอ ได้บุกเข้าตรวจค้นและยึดทรัพย์สินของนายวรัตน์พลวรัตน์กุล หรือที่รู้จักกันในวงการข่าวว่าบอสโทน หลังได้รับเบาะแสว่ามีการซุกซ่อนทรัพย์สินจำนวนมากไว้ในห้องเช่า ภายในซอยรามอินทรา เก้า แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึงต่อสังคม เนื่องจากทรัพย์สินที่ถูกพบมีมูลค่ามหาศาล การตรวจค้นครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่ ดีเอสไอ ได้รับข้อมูลจากพลเมืองดีที่แจ้งว่า พบเห็นรถซูเปอร์คาร์สีเหลืองขับเข้ามาที่ห้องเช่าดังกล่าว ผู้ขับรถคือบอสพอลเอง ที่ลงมาจากรถเพื่อสำรวจห้อง ก่อนที่ในวันถัดมา บุคคลที่เป็นคนสนิทของบอสพอลนามว่าบอสออฟ ได้เข้ามาติดต่อทำสัญญาเช่าห้องดังกล่าว โดยเจ้าหน้าที่สืบทราบว่า มีการจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่นานหลังจากนั้นมีการขนย้ายทรัพย์สินจำนวนมากมายเข้าไปในห้องเช่านี้ จากการตรวจค้นของ ดี เอส ไอ พบทรัพย์สินที่ถูกซุกซ่อนในห้องเช่าหลายรายการ โดยรายการที่โดดเด่นที่สุดคือ นาฬิกาหรูแบรนด์ริชาดมจำนวนสองเรือน ซึ่งมีมูลค่ารวมกันมากถึง สามสิบสาม ล้านบาท นอกจากนี้ยังพบพระเครื่องและสร้อยคอทองคำที่มีมูลค่าสูง รวมถึงกระเป๋าและรองเท้าจากแบรนด์เนมชื่อดังหลายรายการ ทำให้มูลค่าทรัพย์สินที่พบทั้งหมดมีมูลค่ารวมมากกว่า สี่สิบ ล้านบาท ร้อยตำรวจเอกวิษณุ ฉิมตระกูล รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ เปิดเผยว่า การเข้าตรวจค้นครั้งนี้เกิดจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ซึ่งระบุว่า บอสพอลได้เช่าห้องดังกล่าวเพื่อใช้ในการซ่อนทรัพย์สิน โดยไม่ใช่เพื่อการพักอาศัยตามปกติ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม เจ้าหน้าที่พบว่ามีการขนย้ายทรัพย์สินจำนวนมาก โดยใส่ในกล่องลังขนาดใหญ่หลายกล่องนำไปเก็บไว้ในห้องเช่าแห่งนี้ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาที่ห้องนี้อีกเลย เจ้าหน้าที่จึงมีเหตุสงสัยและทำการเข้าตรวจสอบจนพบทรัพย์สินล้ำค่ามากมายที่ถูกซุกซ่อนไว้ บอสพอลเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคม และมีภาพลักษณ์ที่หรูหรา โดยเฉพาะการสะสมของแบรนด์เนมและนาฬิกาหรู จากการสอบสวนในเบื้องต้น เจ้าหน้าที่คาดว่าการซุกซ่อนทรัพย์ในครั้งนี้อาจเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน หรือกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอื่นๆที่อยู่ระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติม โดยทรัพย์สินทั้งหมดที่ถูกยึดในครั้งนี้จะถูกนำไปตรวจสอบ และประเมินมูลค่าอย่างละเอียดอีกครั้ง ก่อนที่จะมีการแถลงผลการตรวจค้นอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เหตุการณ์นี้สร้างความสนใจให้กับประชาชนทั่วไปอย่างมาก เนื่องจากทรัพย์สินที่ถูกยึดนั้นไม่เพียงแต่มีมูลค่ามหาศาล แต่ยังสะท้อนถึงความหรูหราและวิถีชีวิตที่แตกต่างจากคนทั่วไปของบอสพอล นาฬิกา Richard Mille ซึ่งเป็นนาฬิกาที่นักสะสมทั่วโลกต้องการ เพราะมีการออกแบบที่ซับซ้อนและใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในระดับสูง ถูกพบในปริมาณมาก แสดงให้เห็นถึงการสะสมของหรูหราของบอสพอล และความเป็นไปได้ในการครอบครองทรัพย์สินที่เกินกว่าความสามารถทางการเงินปกติ การเข้าตรวจค้นครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในความพยายามของ ดี เอส ไอ ในการสืบสวนและยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคดีพิเศษ หรือการกระทำผิดกฎหมาย โดยทาง ดี เอส ไอ จะดำเนินการตรวจสอบที่มาของทรัพย์สิน และความเชื่อมโยงกับคดีฟอกเงิน หรือคดีอาชญากรรมอื่นๆ อย่างละเอียดต่อไป การยึดทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลในครั้งนี้ ยังทำให้เกิดความสนใจต่อสาธารณชนเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่หรูหราของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรม ที่เกี่ยวข้องกับเงินและทรัพย์สิน โดยสื่อหลายสำนักเริ่มตั้งคำถามถึงการดำเนินการตรวจสอบที่อาจขยายผลไปสู่บุคคลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับบอสพอลในเรื่องทรัพย์สิน และกิจกรรมทางการเงินที่ไม่โปร่งใส